โอเคครับผม สวัสดีครับ รีวิวนะครับผมดีมนะครับผม ดีมคุรุสภานะครับ ปี 2533 นะครับ เอกสารมีเล่มมีสำเนาบัตรนะครับ แต่สำเนาบัตรเจ้าของรถหมดอายุนะครับผม ล้อแม็กผมเบิกใหม่นะครับผมเป็นคาบูแดดนะครับ ท่อเบิกใหม่นะครับ เป็นท่อผ่านะครับ ผ่าเสียงนุ่มๆนะครับผมเนี่ยฮะ โช้คหลังเบิกใหม่นะครับ กุญแจไม่มีนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ เป็นต่อตรงนะครับ แล้วก็ตำหนิอีกจุดหนึ่งก็คือเบาะนะครับ เบาะเหมือนจะหักนะครับ ผมยังไม่ได้เบิกใหม่นะครับเป็นว่าผมขายตามสภาพนี้ไปก่อนนะครับผม บางโซ่ผมเบิกใหม่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะลีดนีโอนะครับ คาบูแดดนะครับ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟท้ายติดนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังสักนิดครับ โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ